วันนี้นะเราจะมาปอกทุเรียนแบบมือใหม่กันนะคะ จะบอกว่าเก๋เนี่ยเป็นคนที่
ไม่กินทุเรียน
ไม่กินทุเรียนเลยนะคะ
เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องโดนจับมาปอกทุเรียนด้วย
ใช่ คนเนี้ยเนี่ยไม่รู้เขาอะไรของเขาเก๋เก๋มาปอกทุเรียนมาปอกทุเรียนเก๋บอกเก๋ไม่กินเขาบอกไม่ได้ให้กินให้ปอกอย่างเดียว
ใช่
<laughs> เพื่อ อ่ะ
เป็นโค้ชเนี่ยปอกทุเรียนง่ายเพราะว่าข้อมือแข็ง
อ่า
แข็งทุกวัน
อ๋อ
โอ้โหไตเสร็จดิบทุกวันเล่นดัมเบลทุกวันข้อมือแข็ง
โอเค เก๋ไม่ได้แพงท่านี้อะสิเก๋ใช้ศอกอะสิแล้วทำยังไงล่ะเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ซินก็จะมาเฉลยเคล็ดลับในการปอกทุเรียนของนางแล้วกันนะอ่ะขั้นแรกก่อนเลยนะคะ
ใช่ อันนี้นะเป็นหมอนทองวิธีดูคือปลิงต้องบวม
เคาะก่อน ไหนปิง
ตรงนี้เรียกว่าปลิง
ทำไมเรียกว่าปิงไม่เรียกก้าน
ก็ตรงนี้ก้านมันยาวแต่ตรงนี้คือปลิง
อ๋อเหรอ
อันนี้คือก้านทั้งอันนี้ก้านอันนี้คือปลิงปลิงต้องบวม
โอ้ ดิฉันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ใช่ของเสียงมันจะต้องแบบ
อ่ะ
เสียงมันต่างเสียงมันหลวมๆเห็นไหมปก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 
ยังไง ปกปกอ๋อปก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 ด้วยนะคะ
ปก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 
อ่ะแล้ว
เธอจะต้องเฉือนมาเอาให้ลึกนะลึกสุดเลยลึกสุดด้ามเลยแล้วมาเจอกันที่ตูด
เฉือน อ่า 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 โอ้โห
เสร็จแล้วตรงกลาง
แล้วเราจะมีแรงไหมเนี่ย
ตรงกลางภูเนี่ยเวลาเฉือนตั้งแต่ขั้วมาแล้วตรงกลางภูเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องสุดด้ามเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อข้างในมันแตกเดี๋ยวโดนแต่ต้องกรีดให้แบบ
ค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวโดนเนื้อ อ่า
แหวกได้
โอเคเนี่ย
ก็ลงไปให้สุดตูดไง
มันไหวปะเนี่ย
ก็บอกแล้วคนสุขภาพทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ข้อมือต้องแข็งค่ะข้อมือต้องแข็ง
นี่แบบสุดด้านจริงนะ
ซินดี้นี่แข่งกับแม่ค้าได้เลยนะบอกได้เลยแม่ค้าไม่ได้ไวกับฉันแน่นอนฉันมั่นใจสับเวลาได้
หรอ นี่มันครั้งแรกของเก๋เลยนะเนี่ย
อันนี้เราก็จะกรีดกลางภู
อ่ะโอ้ยทุกคน
ปอกซินดี้ปอกเหมือนป้อกกล้วย
เอ ย สุดยอด
ปอกทุเรียนอย่างกับปอกกล้วยเจ๊อะ
เจ๊อยู่ตลาดไหนคะเนี่ย